ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel Home ในคลิป อี พี วันนี้ก็ยังต่อเนื่องกันอีกแล้วนะครับนะกับการรีวิวการ์ดที่ออกใหม่ของเรานะครับ กับการ์ดจากชุด จี บี ที ศูนย์สอง นะครับ เป็น skill ต่างๆของ clan Narukami นั่นเองนะจะเป็น clan สุดท้ายของเราในชุดนี้แล้วนะครับ ที่เราทำกันมา โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นต้องบอกว่า Narukami นะครับสามารถซื้อสี่กล่องแล้วจัดใหม่เป็น deck ได้เลยนะครับ ถ้าน้องๆไม่มีของเก่าก็ยังสามารถจัดเป็น deck ได้นะครับผมนะโอเค จัดไปครับกับตัวเริ่มนะครับผมนะ ตัวเริ่มก็คือ Heartbring Heartbringer Dago Kiss นะครับผมนะ ก็จะมี text auto นะครับเป็น Forerunner ก่อนนะครับผมอันแรกเลย แล้ว text ต่อมาจะเป็น text auto ในช่อง rear guard นะครับ gen break หนึ่ง เมื่อมีการเข้าอ่าเมื่อมีการ์ดเข้าสู่ bind zone นะครับจากความสามารถของการ์ดคุณนะครับ unit นี้จะบวก สามพัน จนจบ turn นะครับก็จะเป็นการเล่นกับ bind zone ฝั่งตรงข้ามนะถ้าฝั่งตรงข้ามโดน bind ออกไปกี่ใบก็ว่าไป unit จะบวก สามพัน ทับไปเรื่อยๆคล้ายๆพวกบูโน่นะครับผมนะก็เป็นตัวเริ่มเพื่อเล่นกับสายของมันอย่างจริงจังนะครับผมโอเค อันนี้ขออนุญาตเก็บไปก่อนนะครับผมนะโอเคมาที่ตัวเริ่มกันอ่าตัว trigger นะครับเรียกว่า trigger มี text ของ clan นี้มีถึงสองใบกันเลยอ่ะใบแรกก่อนกับใบนี้นะครับผมเป็น critical trigger นะครับชื่อว่า Eraser แห่งการแตกตัวประจุโอ้โหชื่อยาวมากอ่าคาปูนิวคาปูนิสนะครับผมนะโอ้โหถ้าเป็นคาปูชิโน่นี่ไม่ได้นอนแน่นอนนะครับคืนนี้นะครับผมมีความสามารถคือ auto นะครับเมื่อ unit นี้ตกลง drop zone จากช่อง rear guard นะครับสามารถอ่าอ่าจากความสามารถของของการ์ดคุณนะครับก็คือมันต้องตายมันต้องโดนเราอะตายเองเราทำตายเองนะครับก็ติด Eraser ก็มีตัวทำตายเยอะแยะครับไม่ว่าจะ Tempest ไฟฉายอะไรก็ทำตายได้นะครับนะเปิดการ์ดสามใบบนสุดนะครับผมนะค้นหาการ์ดที่ชื่อว่า Eraser ในชื่อไม่เกินหนึ่งใบที่เปิดดูทั้งหมดนะครับแสดงและนำขึ้นมือคุณนะครับจากอาจากนั้นทำการสลับกองอ่าจากนั้นทำการอ่านำการ์ดนี้เออเข้ากองการ์ดคุณนะครับและสลับกองการ์ดคุณก็คือเป็นการเปลี่ยนตัวเลยแหละตายตายไปเถอะอะไรประมาณนั้นนะครับนะจะเอามา boost ก่อนเพื่อลงมาเพื่อเกิดเทคหรืออะไรก็ว่าไปนะครับก็เป็นการเอามาซับสาย Eraser นะครับผมนะโอเคต่อมาก็จะเป็น stand trigger ครับดาวน้อยน่ารักของเรากับ Dragon Dancer นะครับผมเบียนเน่นะครับนะ unit นี้จะเป็น stand trigger มีความสามารถคือ auto นะครับในช่อง rear guard gen break หนึ่งอันนี้เป็นของภาค G แล้วนะครับนำ unit นี้ไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดคุณนะครับผมนะเมื่อ rear guard ของคู่แข่งตกลง drop zone ด้วยความสามารถของการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนะครับสลับกองการ์ดและจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็หงาย dam หนึ่งนั่นเองนะครับก็เอามาปิดจุดอ่อนของด้าน Vanquisher นะครับเนื่องจากว่า dam มันไม่พอใช้นั่นเองนะครับก็ได้จั่วอีกต่างหากนะครับอ่าก็เป็นการเปลี่ยนมือแหละเอาง่ายๆเนาะจะมองว่าได้จั่วฟรีๆก็คงไม่ได้นะครับ โอเคใบต่อมาครับเป็นตัวทิ้ง stride นะครับผมนะแล้วก็เมื่อลงช่อง rear guard จากมือนะครับสามารถอ่าโชว์เกรดสามนะหา Vanquisher ทิ้งมือหนึ่งได้อันนี้ก็ข้ามไป ต่อมาครับผมจะเป็น พี จี จี ครับอันนี้ก็ถ้ามีตัวมาใน drop นะครับก็สามารถหงาย dam ได้หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าตัวนี้การ์ดได้แต่ van อันนี้ก็ข้ามไปเช่นกันเพราะว่าอ่าเทคมันเหมือนกันทุก clan แหละนะครับ ตัวต่อมาเป็นเกรดหนึ่งครับใบนี้เลยนะครับผมนะที่ชื่อว่า Wyvern Strike นะครับอาพินกุนมานะครับผม unit นี้จะมีความสามารถค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับเอาความสามารถแรกก่อนทำเป็น auto ในช่อง rear guard gen break หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตีนะบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้อ่าเป็นเกรดหนึ่งแต่บวก สี่พัน จนจบการต่อสู้แต่ด้านมี text ที่สองครับผมนะเป็น text continue ในช่อง rear guard นะผม unit นี้ไม่สามารถโจมตี rear guard ได้เล่นพี่แกเล่นอัด van ลูกเดียวเลยครับนะก็คือถ้า มันเป็นเกรดหนึ่งที่โจมตีขึ้น อ่าหมื่นหนึ่งนะครับแต่ต้องติด gen break นะครับปกติมันตีหมื่นเดียวมันมีแค่บวกสามพันตี van ตีหมื่นเดียวนี่ตี rear ไม่ได้เว้ยตีได้แต่ van อ่าประมาณนี้ครับถือว่าแรงกว่า clan อื่นแล้วนะครับโอเค อ่ะต่อมานะครับผมนะตัวนี้เลยนะครับกับ Eraser ผู้เข้าเอ่อผู้อ่าผู้เข้าจู่โจมเออไซไซเคนะครับผมนะจะมี text คือ auto ในช่อง rear guard soul blast หนึ่งในช่วง main phase คุณเมื่อ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งตกลง drop soul ถ้า vanguard คุณติดมามีคำว่า Eraser ในชื่อนะครับสามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เรื่องหงาย dam หนึ่งนั่นเองสำหรับ deck ที่มี soul เยอะๆอย่าง Eraser นี่ก็ควรจะใส่นะครับนะโชโอพี่แกก็กิน soul จังเลยนะครับผมนะก็เป็นตัวช่วยหงาย dam ของสาย Eraser เขานะครับนะก็ดีกว่าเกรดสองนิดนึงนะครับซุยตันนะครับ โอเคตัวต่อมาครับกับเกรดสองตัวนี้เลยนะครับก็ ฮิกเบรดนะครับดากูนนะครับตัวนี้นี้ก็มีความสามารถง่ายๆครับเป็น auto ในช่อง rear guard gen break หนึ่งเมื่อ unit โจมตี vanguard นะครับ unit จะบวก สามพัน จบการต่อสู้ก็เป็นตัวตี สิบสอง ติด gen break หนึ่งใส่ van นั่นเองนะครับนะโอเคตัวต่อมาครับนะอย่างกับไดโนเสาร์ในอ่าอุลตร้าแมนกันเลยนะครับนะโกโมล่าไม่ใช่นะครับกับ โวโวเทตฮอนดากอนนะครับผมนะอ่าก็มี skill auto ในช่อง rear guard gen break หนึ่งครับ counter blast หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับถ้า unit นี้ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost อ่าคู่แข่งเลือก retire rear guard อ่าเลือก retire การ์ดตัวเองหนึ่งใบแล้วก็อ่า บายการ์ดใบนั้นในสภาพหงายหน้าด้วยก็คือ boost ปุ๊บตีฝั่งตรงข้าม retire ตัวเองซะแล้วก็ได้หงายหน้าหนึ่งใบนะครับอ่าถ้ามันมีตัวมี resist กับไม่มี resist เขาก็เลือกตัวมี resist ไม่ได้อยู่แล้วก็ตัวไม่มี resist ก็โดนไปนะครับนะโอเค นะครับใบต่อมาครับผมก็ยังอยู่กับเกรดสองนะครับกับใบนี้เลยโอ้โหตัวนี้เก่งมากนะครับนะกับมังกรปีศาจผู้บ้าคลั่งซาทูรานะครับผม unit นี้จะมีถึงสอง text ด้วยกันนะครับเอา text แรกก่อนเลย Continue ครับผมในช่อง rear guard unit นี้ไม่สามารถโจมตี rear guard ได้ ตีได้แต่ van อีกแล้วครับผมนะแล้วก็มี text continue นะครับในช่อง rear guard อีกเหมือนกันนะครับใน turn ของคุณนะครับ unit จะบวก สามพัน นะครับและได้รับความสามารถ auto นะครับผม counter blast หนึ่งเมื่อ unit โจมตี hit vanguard สำเร็จสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เลือกบายการ์ดในหลุมฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบด้วยเรียกได้ว่าเติมมือ counter blast หนึ่งนี่จะคุ้มอะไรขนาดนั้นนะครับนะ deck Legion เจอนี่กาดกันกระอักเลือดแน่นอนนะครับนะโอเคมากันที่เกรดสองใบต่อมาเลยเกรดสองค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ clan Narukami นะครับผมนะ กับ Eraser อมตะซู นะครับ unit นี้จะมีความสามารถคือ continue ในช่อง rear guard นะครับผม unit นี้ไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของคุณของการ์ดคุณได้เทมเปสฆ่ามันไม่ได้ครับนะก็ใครจะเห็นในหนังก็ คนที่คิ้วหนาๆเขาจะใช้นะครับเทมเปสจะฆ่าตัวนี้ไม่ตายนะครับก็คือถ้าเทมเปสกดเทคปุ๊บเอาเอาไงก็เอาอะไม่ตายนะครับ แล้วก็จะมี text auto นะครับในช่อง rear guard นะผม soul blast หนึ่งนะครับการ์ดที่ติดชื่อว่า Eraser เมื่อ unit โจมตี vanguard นะครับสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost unit จะบวก หนึ่งพัน ตามจำนวนช่องว่าง rear guard ที่ว่างอ่าที่ว่างอยู่ของ fighter ทุกคนในการต่อสู้นะครับก็ จะได้รับเทคคล้ายๆเทมเปสครับแต่พลังจะน้อยกว่าพันหนึ่งนั่นเองนะครับนะก็ถ้าฝั่งตรงข้ามโล่งหมดฝั่งเรามีแค่เทมเปสกับเจ้าเนี่ยเจ้านี่ก็จะบวกไปทั้งหมด เก้าพัน นะครับทำให้มันตีขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้นั่นเองนะก็ขึ้น หนึ่งหมื่นหกพัน ง่ายๆนะจริงๆนะครับนะจริงอ่าขออภัยมันมีมันมันยืน แปดพัน นี่หว่ามันจะขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะถ้าสมมติมันว่างหมดแค่นั้นเอง นะครับโอเค นึกว่าตอนแรกคิดว่ายืน เก้าพัน ขออภัยนิดนึง เกรดสองใบสุดท้ายของเรากับตัวนี้ครับผมนะกับ Eraser ดาบคู่นะโคเอนแซกนะครับผมนะ unit นี้จะมี skill คือ auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตกลง drop zone ด้วยความสามารถของการ์ดคุณ ถ้า vanguard คุณติดชื่อ Eraser ในชื่อนะครับนะคุณสามารถใช้ความสามารถ fighter ทุกคนเลือก retire rear guard คนละหนึ่งใบนะครับ unit นี้ก็มาใช้กับคีก็ได้นะครับเพื่อเป็นการไปเปิดหาแล้วก็เอาคีวนกับ deck ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น combo หนึ่งที่น่าใช้เช่นกันนะครับนะหรือเราไปเลือกไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นก็ได้นะไปถูก retire โว้ยนะครับฝั่งตรงข้ามโดน retire เล่นๆอะไรอย่างนี้นะครับนะ ก็ อ่าเรียกเรียกว่าไงดีอะเรียกว่าเป็นการตัดเกมของ Eraser นะครับ Narukami ไหล Eraser ที่ดีเหมือนกันโอเค อ่ะ มาถึงเกรดสามและเกรดสามใบแรกของเรากันเลยดีกว่าใบนี้น้องๆอ่ามีคำถามค่อนข้างบ่อยด้วยเรื่อง skill ของตัวนี้นะครับกับ Dragonic Kaiser Crimson นะครับผมนะ unit นี้จะมันจะคู่เจี้ยนกับ Dragonic Kaiser Vermilion นะครับที่อยู่ในบล็อกหกนะครับแล้วก็ล่าสุดมาเถินก็เพิ่งอาจะมีการ reprint เป็น full art ขายไปนะครับ unit นี้จะมีความสามารถ สาม อย่างอันแรกจะเป็นคู่กับ Dragonic Kaiser Vermilion อันความสามารถอย่างที่ สองนี่แหละที่น้องๆหลายๆคนสงสัยนะครับและมีปัญหากับ text นี้ค่อนข้างเยอะกับ text auto ในช่อง vanguard once per turn limit break สี่ก็คือมันต้องอยู่ในภาพ Legion และมันต้องมีสี่ dam ด้วย limit break สี่หรือใครมีปลดเบรกก็ว่าไปนะครับ มันจะมีความสามารถอ่า เลือกความสามารถ Active ของ Legion Mate ก็คือเลือกความสามารถของคู่ Active ของคู่มันนะครับนะคุณหนึ่งใบจนจบ turn ความสามารถนั้นนะครับจะอ่าสูญเสียค่า cost skill สูญเสียค่า cost skill จนอ่าถึงอ่าถึงช่วงเวลาที่จะสั่งใช้งานในครั้งถัดไปนะครับ ก็ ถ้ามันอยู่ในสภาพ Legion และ mate เราอยู่นะครับ และ limit break สี่แล้ววอร์มิเลียนมันจะมีเทคนะครับ ถ้าน้องๆจำได้วอร์มิเลียนจะมีเทคบอกว่า counter blast สามนะครับอ่ามันจะบวก สองพัน แล้วมันจะได้รับ text คือสามารถโจมตีแถวหน้าได้พร้อมกัน สาม ตัวก็เท่ากับว่ามันจะไปคู่กับอันนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะไม่ต้อง counter blast สามแล้ว มันจะตีฟรีแถวหน้าเลย แต่ต้องติด limit break นะครับ หลายๆคนก็ไปใส่ปลดเบรกให้ deck มัน มันก็เก่งขึ้นนะครับนิดนึงนะครับผมโอเค ต่อมาจะเป็นอ่าอีกเทคหนึ่งของมันเป็น active นะครับนะ ในช่อง vanguard เหมือนกัน soul blast หนึ่งนะครับนะ เมื่ออ่าถ้าคุณมี unit ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นะ unit จะบวก สองพัน จนจบ turn ก็คือ soul blast ได้เรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจนั่นแหละครับนะฮะก็ soul blast ออกมาเพื่ออะไรเพื่อถมหลุมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับตอนตั้งแต่ต้นเกมนะก็เป็นการบวกพลังเพื่อให้คาบเส้นด้วยเพราะจริงๆ ถ้ามันบวก สองพัน เนี่ยตัวไอตัวนี้มันจะคู่เจียน สองสอง แล้วถ้าได้ skill วอร์มิเลียนเนี่ยมันจะกลายเป็น สองสี่ ถอดทีหนึ่งมันก็กลายเป็น สองหก อย่างเงี้ยมันจะคาบเส้นพอดีนะครับนะโอเค ก็ตัวนี้ก็เคลียร์ไปผ่านไป ต่อมาครับผมนะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับนะเป็นสายนี้กรี๊ดมากนะครับนะสาย Noble นะครับนะเป็นสายเทพเจ้านะครับ กับเสียงคำรามเทพพิโรนะครับนะลูโดล่านะครับผมนะเอาพูดกันตรงๆกับพระศิวะนั่นแหละนะครับถ้าจะมองกันตรงๆนะครับ unit นี้จะมีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard นะครับไม่ติด gen break ด้วยเออ counter blast หนึ่งเมื่อ unit โจมตี hit vanguard สำเร็จสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือก retire rear guard ตัวเองตามจำนวนการ์ดอ่าตามจำนวนตามจำนวน unit ที่ชื่อ เดียวกับตัวเนี้ยนะครับ ในช่อง rear guard ของคุณนะครับ ก็ถ้ามันตีฮิตมีเรื่องแน่นอนครับ retire กันกระจุยกระจายนะครับทำสาย Noble นะครับนะก็ โอเคอะนะครับจริงๆตอนนี้ของไทยก็ออกวิษณุมาให้เล่นด้วยแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเกรด สามของเรานะครับ เป็นทางเลือกของภาค G นะครับ ก็แจ็คกี้ช็อตดากูนนะครับ unit จะมีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ gen break หนึ่งครับอ่า counter blast หนึ่งเมื่อ unit โจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับ สามารถจ่ายค่า cost จ่ายค่า cost เลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ก็ถ้า gen break หนึ่งไม่ได้ stride เนี่ยตีไปก็ฮิตเปล่าฮิตหน้าหายอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค นะอ่ะเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน แล้วก็มาถึงตัวหน้ากล่องนะครับผมนะ ก็เป็นสายใหม่ของภาค G สำหรับ Narukami เลยกับ <coughs> ขออภัยครับ กับ Dragonic Vanquisher นะครับผมนะ ก็ สาย G จะใช้ตัวนี้เป็นหลักแล้วนะครับ อ่า unit นี้จะมีความสามารถ สอง อย่าง เอาแรกก่อนเป็น auto ในช่อง vanguard Gen Break สองครับ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งตกลง drop zone ด้วยความสามารถของการ์ดคุณ unit นี้จะบวก R สามพัน บวกหนึ่งคิจนจบ turn ก็คือถ้ามีตัวตกเยอะก็บวกเยอะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็จะมี text auto นะครับในช่อง vanguard นะครับผม ใน turn ของคุณถ้ามีการ stride ทับมันนะครับนะสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค่า cost retire การ์ดแถวหน้าฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ แล้วก็ไอ้การ์ดอ่าที่ถูก retire นั่นเอาไปบายในสภาพหงายหน้าด้วยนั่นเองก็เล่นกับ bind zone เห็นๆเลยนะครับนะโอเค ต่อมาก็จะเป็นเกรดสี่ ใบแรกของเราเมื่อกี้ไอขออภัยจริงๆนะครับนะสลุดน้ำลายตัวเองนะครับ อ่าเกรดสี่ใบนี้กับอัศวินมังกรสุนิบาตนะครับผมซอสลาสนะครับซอลาสนะครับ unit นี้จะมีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard เมื่อ unit โจมตี hit vanguard สำเร็จนะครับคู่แข่งต้องเลือก retire การ์ดตัวเองหนึ่งใบนะครับผมนะและเรานะครับคู่แข่งเลือก retire การ์ดตัวเองนะครับและเราเป็นคนเลือกหลุมคู่แข่งมาบายทิ้งสองใบในสภาพหงายหน้านะครับผมนะก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเริ่มอะไรต่างๆนานาว่าไปแต่มันอาจจะยังบายไม่หนักนะครับนะในยุคนี้แต่เรียกได้ว่าโอ้โหก็กดดันใช้ได้นะครับนะมี combo ดีๆด้วยนะครับกับสาย Eraser ก็ได้นะครับ โอเคสุดท้ายครับกับเกรดสี่หรือ stride ใบสุดท้ายของเรา กับ มังกรราชันพิชิตพิชิตสวรรค์ Conquest Dragon นะผมมี text Active นะครับในช่อง vanguard once per turn นะครับผมแล้วก็หงายตัวมันเองใน G Zone หนึ่งใบนะครับถ้าจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone คุณมีสองใบหรือมากกว่านะครับนะเลือก retire rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบก็คือหงายปุ๊บยิงโป้งหลับเลยตัวหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ เมื่อ unit แถวหน้าของอ่าเมื่ออ่าและ unit แถวหน้าทั้งหมดของคุณจะบวก ห้าพัน ตามจำนวนช่อง rear guard อ่าแถวหน้าของคู่แข่งจนจบ turn ก็คือถ้ามันมันใช้ skill ปุ๊บใช่ไหมแถวหน้าว่างว่างสองข้างมันจะบวกหมื่นให้แถวหน้าเราทั้งหมดแถวหน้าเรามีสามตัวมันก็จะบวกหมื่นให้ rear guard เราสามตัวฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมี rear guard อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วว่างช่องเดียวก็จะบวก ห้าพัน ให้กับแถวหน้าเราทุกตัวแค่นั้นเองก็เป็นตัวหนึ่งครับบังคับให้เขาลงไม่ลงเราก็มีพลังแต่ลงมาก็เสือกยิงนะครับนะครับตัวนี้โอเคก็จบแล้วครับผมนะกับการรีวิว skill ต่างๆของ clan Narukami หวังว่าน้องๆก็จะชอบการกลับมาของ Narukami ครั้งนี้นะครับนะส่วนตัวพี่เองนะครับก็รู้สึกว่าการกลับมาของ Narukami ครั้งนี้เป็นการทำให้ Narukami เด่นชัดในแง่ของมันมากขึ้นนะครับนะอาจจะไม่เป็นถ้ามองกันจริงๆมันอาจจะไปซ้ำกับคางเอโร่บ้างในบางจุดแต่ว่าจะเห็นว่าการเล่นกับ bind zone เนี่ยเรียกได้ว่ายุค Legion นี่ต้องมีร้อนๆหนาวๆแน่นอนนะครับนะเพราะว่าการ Legion ไม่ได้หรือการถูกบายตัวสำคัญสำคัญ heal trigger อะไรเนี่ยพวกนี้มันจะมีผลครับเอาจริงๆภาคจียังมีผลเลยกับไอ้พวกการที่บอกว่าต้องมีตัวเองอยู่ใน drop นะครับหรือไปเจอแกนบูเงี้ยโอ้โหโดนบายไปทีนี่น้ำตาแทบไหลนะครับผมนะหลุมเหมือนสวรรค์ของแกนบูก็โดนไปทีก็อ้วกเหมือนกันนะครับโอเคก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ติดตามมาในวันนี้นะครับนะคลิปวันนี้ยาวมากๆนะครับนะอย่างเช่นเคยแล้วกันถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป อี พี อย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยเลยนะครับก็ขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป อี พี หน้าของเราผม สวัสดีครับ